สวัสดีครับผม Pig Boonyarit ครับกับเกมที่มีชื่อว่า Flash Party ครับ อ่า นี่ก็จะมารีวิวกับตัวละครอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นซึ่งเป็นตัวละครที่เล่นโคตรยากโคตรซึ่งมีชื่อว่า มิสเตอร์ Five ครับ ผมจะมาดูรายละเอียด skill กันนะครับคุณทุกคน skill ที่หนึ่งครับก็คือ skill ธรรมดานะครับก็คือโดโดนระเบิดแม่เหล็กก็คือโยนโน้ตบุ๊กให้แปลงร่างเป็นโดรนและแปลงทำการพุ่งชนไปข้างหน้าในแนวทะแยงหลังจากโจมตีด้วยสร้างความเสียหายแม่เหล็กทำให้คู่ต่อสู้อัมพาตครับ แต่ถือว่าเป็น skill ค่อนข้างค่อนข้างใช้เวลานิดนึง แบบอีกฝั่งเดินมาอะไรอย่างเงี้ย skill ที่สองเป็น slide skill ก็คือใช้นาฬิกาแรงดึงดูดครับ ก็คือใช้ประโยชน์จากพลังงานไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาจากนาฬิกาข้อมือทำให้เกิด มิติให้อยู่ด้านหน้าเกิดการบิดเบี้ยวดูคู่ต่อสู้ที่อยู่บริเวณเข้าไปและให้เกิดมิติระเบิดครับ skill ที่สามจะเป็น skill ขึ้นบนนะครับรองเท้าบินเปิดใช้งานอุปกรณ์พ่นติดอยู่รองเท้าเมื่อดันตัวสูงทุยสูงขึ้นกลางอากาศเข้าสู่ลอยได้อย่างอิสระสามารถ โจมตีด้วยปืนปืนระหว่างลอยฟ้าได้ ต่อไปเป็นปากการะเบิดครับหยิบปากการะเบิดมา ดันจอยเพื่อหมุนตัวไปข้างหน้าและไปข้างหลังพร้อมกับโยนปากกาไว้ในที่ใดทำให้ระเบิดได้ แต่หากอยู่นิ่งๆนานๆแล้วก็อันนี้ก็ไม่รู้แล้วล่ะแต่เราจะมาเลือกกัน เราจะมาเล่นสองสองกันนะครับ เกมตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นยากในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างสายป่วนเลยทีเดียว มันสามารถยิงทางระยะใกล้ระยะไกลได้ และอาจจะใช้ก็ ใช้ค่อนข้างเวลาในการศึกษานิดนึง ซึ่งผมเล่นเป็นไม่เป็นครับ ถือว่าเล่นยากในทีเดียว นี่ ดูดิเวลาหน่อย เนี่ยดูดิเห็นไหมใช้เวลาหน่อย ดูดิอืมแต่แต่แต่ตัวเนี้ยมันดันดันมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ เออนั่นแหละครับ เออ ระเบิดทั้งคู่ไหม ผมค่อนข้างใช้ใช้สมาธิกับตัวละครนี้นะ เพราะผมไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้ไง เพราะว่าผมค่อนข้างเล่นมันเล่นเล่นยากมากเลย เอาไปไหนแล้ววะ ตายแหละ เอาเอา แหมเสียดายจังยิงปืนรัวๆยิงปืนรัวๆมันมันเด่นตรงเนี้ย แหม อือ เออ สอยลงหัว เออ ระเบิดไปกิน เออ ช็อตไป เออ นั่นแหละครับ ไปเลย อุ๊ย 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 เราทำได้ไงวะ อ้าว อ้าว เฮ้ย เรา เรา เราทำทีมเดียวกันได้เหรอ? นี่บ้าน่ะ มิ มิสเตอร์ไฟท์ ทำร้ายทีมตัวเองได้ด้วยเหรอ? เอาว่ะ เคาน์เตอร์เหรอ อุ๊ย อื้อฮือ ผมโดนสอยกระเด็นเลย ฟิว ยิงปืน ยิงปืน อะไร ยิงปืนฟรีๆเลย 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 อ่า ยิงปืนฟรีๆ ลดทีละหลอดนะครับ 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 ฟูดตุ่ม มันค่อนข้างใช้ยากเลยนะเนี่ย ตัวนี้ แหม สวยครับ อะไรครับ อื้อฮือ อีกนิดเดียว เนี่ย มัน มันเน้นไปที่ระยะประชิดไม่ได้อะ เน้นไปที่ระยะไกลมากกว่า อ่ะ ไปแล้ว เอา งงแป๊บ เนี่ย มันเป็นตัว มันคือ มันเป็นตัวที่ระยะประชิดไม่ได้ ถ้าระยะ ระยะประชิดได้ก็จริง แต่ว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นลำบากนิดนึง ในความคิดผมนะ แบบมันเหมือนกับว่ามันเป็นตัวไว้สำหรับ อ่า สแปม สแปมสายระยะไกลอะไรอย่างเงี้ย สายระยะไกลระยะกลางอะไรอย่างเงี้ย ผมเนี่ย ผมเลยแนะนำไม่ค่อยได้มากมั้ง เนี่ยดูดิเห็นไหม เนี่ยมันสามารถสแปมได้ ฟูด ฟูด เนี่ยดูดิ เนี่ย อืม อืม อ่า อ่า อือ ฟูดไปเลย เออ นั่นแหละระเบิดไป เออ ดูมิติ ระเบิดไปกิน เขาบล็อก ดูมิติ ระเบิดไปกิน ระเบิดไปกิน เฮ้ย เออ อย่า ไม่เอา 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 อืด มิติ สวย มิติ นั่นแหละ โอ้ย มารู้ว่ะ เออ เนี่ย skill skill ลงล่างเนี่ย ไม่เข้าใจ skill มันเท่าไหร่แฮะ เออ ดูดมิติไป ยิงรัวๆ ดูดมิติ ดึงดูดมิติ ดึงดูดมิติ วายวายวาย ดึงดูดมิติ นั่นแหละครับ ไปนิดนึง โอ้โห กำลัง กำลังจะสอยขึ้นบนเลย ดึงดูดมิติ วีบแม่ ฮันแน่ ฮันแน่ ดึงดูดมิติ โอ้ อื้อหือ โอ้ โอ้ ชิบหาย โทษที รู้สึกจะเร่งไปหน่อย เออ นั่นแหละครับ ไปแล้วหนึ่ง อ้าว ชิบหาย เนี่ย ผมเกลียดมากเลยกับ skill เนี้ย ไปเลย ดึงดูดมิติ อุ๊ย โทษ เนี่ย เกลียดมาก เกลียดมาก นั่นแหละครับ ไปเลย เออ นะครับ ปัง ไปเลย นั่นแหละครับ เนี่ยมันเป็นตัวค่อนข้างเล่นยากมากทีเดียวเนี่ย ผมก็เลยไม่ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครเป็นแบบพวกสายสแปมหรือสายแบบระยะไกลดีๆอะไรอย่างเงี้ย ผมเนี่ย ผม ถ้า ถ้าให้ผมแนะนำผมก็แนะนำว่าตัวนี้เล่นได้นะ ก็ถือว่าโอเค แต่สำหรับผมคือผมไม่ค่อยโอเคกับมันเท่าไหร่ เพราะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นยากในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดใครที่แบบ ใครที่แบบเป็นมืออาชีพจริงๆอ่ะ ที่เล่นตัว Mister Five อ่ะ ถือว่าค่อนข้างโอเคมากเลยนะ เพราะมันค่อนข้างโกงทีเดียว แต่ต้องลอง แต่ต้องฝึกไปเรื่อยๆ เพราะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่ใช้ยาก แต่ถ้าเกิดผมแนะนำนะ ผมแนะนำว่าไปเล่นกับเป็นคู่ๆ เป็นทีมๆดีกว่า ถ้าไปเล่นเดี่ยว ถ้าเล่นเดี่ยวๆถือก็โอเคไหม แต่ก็โอกาสที่เราจะโดนโจรจับหรือโดนเข้าระยะประชิดอยู่ ผม ตัวนี้มัน มันชนะทางด้วยไม่กี่ skill เอง อันนี้ผมพูดจริงๆนะ โอเค งั้นใครที่ชอบก็สามารถกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กันได้ งั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย